พระหลวงพ่อโตเนื้อดินหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เป็นพระเครื่องที่ล้อมาจาก หลวงพ่อโตหูไหสมัยอยุธยา ปู่เม่า เล่าเรื่องพระหลวงพ่อโตเนื้อดินหลวงพ่อกวย ปู่เม่าเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยบวชอยู่กับหลวงพ่อกวยตั้งแต่หลวงพ่อกวยหนุ่มๆเรียกหลวงพ่อกวยว่า หลวงพี่สนิทสนมกันมากที่สุดบ้านอยู่แถวๆ วัดจันทร์เจริญสุข ปู่เม่าลูกศิษย์หลวงพ่อกวยแกบอกว่าแกมั่นใจในพระหลวงพ่อโตเนื้อดินเผา ที่หลวงพ่อกวยที่ท่านทำเองมากๆ ปู่เม่าเคยช่วยหลวงพ่อกวยทำพระ หลวงพ่อใช้ให้ไปหาดินกลางนา ดินเจ็ดท่า เลือกริมตลิ่งที่มีรอยตีนงัวตีนควายเยอะๆ ดินจากลังหมาล่า หลวงพ่อกวยท่านสั่งให้เอาลังที่ล้างๆได้มาก็เอามารวบรวมกับมวลสารที่หลวงพ่อกวยเตรียมไว้ และผสมเคล้ามวลสารกดพิมพ์ ผึ่งแดด แล้วใส่หม้อดินสุมไฟเผา ขณะเผาไฟหลวงพ่อกวยท่านจะปลุกเสกด้วย นานมากกว่าจะเผาสุก มีแตกหักชำรุดดีบ้างเสียบ้าง เหลือไม่กี่องค์ เผาเสร็จท่านก็นำมาปลุกเสกอีกรอบ ตามรอยปฏิปทาหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม 14 ข้อ 1. พูดน้อย หลวงพ่อเป็นพระที่พูดน้อย กับคนทั่วไปจะพูดน้อย พูดสุภาพระมัดระวังตัว 2. ชอบเลี้ยงสัตว์ หลวงพ่อชอบเลี้ยงสัตว์โดยปล่อยให้อยู่อย่างอิสระ ยกเว้นลิงที่ชอบมากคือสุนัขหรือหมา คือหลวงพ่อชอบธรรมชาติ 3. รักความเมตตาศิษย์ หลวงพ่อจะเมตตาต่อศิษย์ไม่ว่าจะยากดีมีจน ไม่ว่าจะคนดีหรือคนบ้า ไม่ว่าจะเป็นหมา ท่านเมตตาเท่าเทียมกัน 4. ชอบแจกวัตถุมงคล หลวงพ่อไม่ชอบการจำหน่ายวัตถุมงคล โดยเฉพาะวัตถุมงคลที่ท่านทำขึ้นมา ท่านชอบให้คนมีปัญหา ทุกข์ร้อนใจ ใครที่จะมาเช่าบูชาเอาไปมากๆ ท่านจะไม่ให้ 5. ชอบสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่อไม่ชอบการจำหน่ายวัตถุมงคล โดยเฉพาะวัตถุมงคลที่ท่านทำขึ้น ท่านชอบให้กับมีคนทุกข์เรื่องร้อนใจ ใครที่จะมาขอเช่าบูชาเอาไปมากท่านจะไม่ให้ 6. ชอบเก็บตัวเร้นลับ หลวงพ่อไม่ชอบรับนิมนต์ ไม่ว่างานอะไรทั้งสิ้น ชอบอยู่แต่ในกุฏิ ถ้าไม่จำเป็นจะไม่รับกิจนิมนต์ 7. ชอบคนจริง หลวงพ่อชอบศิษย์ที่เป็นคนจริงใจถึงท่านจึงเลี้ยงหมาเอาไว้ขู่ศิษย์ที่มาหา เพราะท่านจะทำพระ คือถ้าลูกศิษย์ จำเป็นจริงๆจึงตั้งใจมาหาจริงก็จะพยายามมาต่อสู้กับหมาเพื่อปกป้องรบกวนท่านมากจนเกินไป 8. เป็นผู้คงแก่เรียนหลวงพ่อเป็นพระที่ชอบศึกษาค้นคว้า ชอบเรียนเวทมนต์คาถาอักขระเลขยันต์วิชาเครื่องรางชนิดต่างๆหลวงพ่อสามารถทำได้ทุกแบบ 9. ชอบให้ทาน หลวงพ่อชอบให้ทานคือท่านคงชอบเคารพและศรัทธาให้พระมหากัจจายนะพระศิวลีและพระเวสสันดรท่านจะอุ้มบาตรพร้อมข้าวตอกข้าวสารเกลือพระพิมพ์สตังเหรียญนำเอามาแจกเป็นทาน 10. ไม่หวงลาภสักการะหลวงพ่อเป็นพระที่ไม่สนใจเรื่องเงินทอง ใครถวายทานก็รับแล้ววางไว้ข้างๆตัวพอลูกศิษย์หรือแขกกลับไปท่านก็ลุกเข้ากุฏิโดยไม่สนใจเงินทอง 11. ฉันอาหารมื้อเดียว หลวงพ่อถือธุดงควัตรขอฉันอาหารเพียงแค่มื้อเดียวเป็นเวลาถึง30ปีจนกระทั่งมรณภาพก่อนมรณภาพ1ปีหลวงพ่อได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพญาไทหมอให้การวินิจฉัยว่าหลวงพ่อเป็นโรคขาดสารอาหารมากว่า30ปี 12. ไม่ลงให้ใครหลวงพ่อเป็นพระที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงไม่ประจบหรือลงให้ใครเข้าใจว่าท่านเคยลงให้ครูบาอาจารย์ท่านมามากแล้วแม้พระผู้ใหญ่เมื่อไม่ไปเจอกันในงานสำคัญท่านก็ไม่เข้าไปกราบไม่เข้าไปพูดคุยด้วยแม้ศิษย์หรือผู้เคารพรักและนับถือ 13. มั่นใจจึงแจกหลวงพ่อได้สร้างวัตถุมงคลพระพิมพ์เพื่อให้ลูกศิษย์ไว้ป้องกันตัวเพื่อบำบัดทุกข์ทางใจ เพื่อความร่ำรวยเพื่อความมีสุขความเจริญก่อนที่หลวงพ่อจะมอบวัตถุมงคลให้หลวงพ่อต้องทดลองดูก่อนว่ากันมีดกันปืนได้จริงหรือเปล่า 14. อุปนิสัยแปลกๆหลวงพ่อเป็นพระที่มีอุปนิสัยหรือปฏิปทาแปลกๆจากพระทั่วไปโดยบางอย่างเช่นไม่ชอบจำหน่ายวัตถุมงคลชอบแจกชอบให้แต่ให้เอาไปใช้เอาไปบูชามีบางคนได้มาหาหลวงพ่อท่านขอบูชาหลวงพ่อท่านบางครั้งท่านตอบไม่มีเฉยๆก็มี เพื่อนๆชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ สนับสนุนในการทำคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดถูกใจให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากๆเลยครับเพื่อน